ล็อตแรกนะครับ อ่าดูนะครับ ว่าเขาจะออกยังไงนะครับ นะครับ ดูนะครับ ไปแล้ว ไปลูกไป โอเค ไปแล้วนะครับล็อตแรกไป วันนี้ผมเริ่มปล่อยปลาช่อนชุดแรกนะครับ พอดีซื้อมาจากตลาด ก่อนที่จะปล่อยปลาช่อนนะครับ ผมก็จะลงผักบุ้งกับกับแหนก่อนนะครับ เพื่อให้มันร่มรื่น แล้วก็ไม่ร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็มีสแลนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะให้เขาหลบภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีกระเบื้องนะครับ แล้วก็ท่อ ท่อ พี วี ซี นะครับ ให้เขาหลบภัย เดี๋ยวเรามาเริ่มปล่อยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ผมแช่ไว้ประมาณสักเกือบสิบนาทีนะครับ ให้เขาคุ้นเคยกับน้ำในนี้แล้ว อุณหภูมิ อุณหภูมิของเขานะครับ เรามาเริ่มปล่อยกันเลยนะครับ มีทั้งหมดประมาณ อ่า สอง สี่ หก แปด ประมาณเก้า เก้าตัวนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมเปิดนะครับ เปิดถุงก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดถุงให้ดูนะครับ อึ๊บ นะครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ ล็อตแรกนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเห็นด้วยนะครับ ผมจะใส่ตะกร้าแล้วกันเนาะ อึ๊บ อ่า นะครับ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าแล้วเดี๋ยวเอาถุงออกนะครับ อึ๊บ มาแล้ว กระโดดแล้วนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ปลาช่อนนี่ครับ ประมาณเกือบสิบตัวนะครับ ถือว่าสิบตัวนะครับ ปลาช่อน